สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ขณะนี้ช่อง @BIG4G กำลังจะไลฟ์สด หวยลาวพัฒนานะครับออก 2 ทุ่มครึ่ง วันเว้นวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้ ชื่นชมกันนะครับอันนี้ก็คือรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วก็ ให้พิกัดบนไว้260อาจารย์บอกว่า260มาอย่างน้อย1ตัวนะครับปรากฏว่า เข้าตัวที่วงไว้นะครับ764ตรงๆเลยนะครับ764ในช่องของอาจารย์จะให้ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นบนนะครับ ล่างจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ จะเน้นบนนะครับจะเป็น2ตัวตรงหรือ3ตัวตรงก็ได้นะครับซึ่งใน VIP ก็แตก3ตัวตรงวันนั้น764ก็ได้ไปหลายหลายคนนะครับนะ เราจะมีเทคนิคนะครับอาจารย์จะบอกวิธี ว่าทำยังไง นะถึงจะได้764มันมีวิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนพิกัดบนนะครับวันนี้ก็ใช้อีกเช่นเคยนะครับว่าจะเดินต่อไม่เดินต่อนะครับให้เลข3ตัวแบบนี้มา1ตัวนะครับใน1ตัวจะทำฐาน3ได้3แถวนะครับ3 2 6 0นะครับชอบส่วนตัว0วันนั้นไม่มา6นะครับมา6 4แต่ก็ เอาเลขไหลนะครับเอาไหลมาตัดอาจารย์ก็วงไม่ให้นะครับก็ออกในวงก็คือ6 4 7 6 4นะครับ7 6 4รอบก่อนก็39นะครับ239สูตรแบบนี้ยังไม่หลุดนะครับเท่าที่ทำมายังไม่หลุด คำว่าพิกัดบนก็คือ3ตัวเนี่ยจะออกบน10หน่วยอย่างน้อย1ตัวทุกรอบนะครับใช้คำว่าเกือบทุกรอบแล้วกันไม่ใช่ทุกรอบ20รอบอาจจะหลุดสักรอบ2รอบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ดู3ตัวนี้นะครับใน3ตัวนี้ในกลุ่ม VIP อาจารย์จะเน้นให้อย่างน้อย2ตัวนะครับแล้วก็ฟันให้1ตัวนะครับ นะ ก็3ตัวแตกมา 2-3 รอบแล้วนะครับติดๆเลยนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับก็มีคนถามว่า ของวันที่2ลงให้เมื่อไหร่นะครับอาจารย์บอกว่าลงให้นะครับลงให้ก่อนออกเป็นช่วงบ่าย นะครับลงให้ก่อนออกเป็นช่วงบ่าย นะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนพอกดแจ้งเตือนทั้งหมดปุ๊บทันทีที่อาจารย์ไลฟ์สดนะครับ การไลฟ์สดก็จะไปเด้งที่ มือถือของท่าน ก็จะได้ติดตามข่าวสารแล้วไม่พลาดนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสูตรนี้นะครับ15รอบนะยังไม่ถึง20 15รอบยังไม่หลุดนะครับแต่20รอบไม่รู้จะหลุดกี่รอบนะครับต้องเก็บสถิติไว้นิดนึงนะครับ ส่วนหวยรัฐบาลนะครับหวยรัฐบาล อาจารย์ให้0กับ1นะครับใครที่อยู่ห้อง V ก็เข้ามาเม้นได้เลยนะครับ ให้0กับ1บนอาจารย์จะ ชอบให้ข้างบนนะครับจะไม่ค่อยให้ข้างล่างแต่ข้างล่างก็ให้9กับ4นะครับ ก็เข้า9กับ4งวดที่แล้วรัฐบาลนะครับใครที่ดูในโปรปราบนะครับ อยู่ในไลฟ์สดไม่ใช่อยู่ในสดอยู่ในคลิปที่อาจารย์ลงไว้ให้หุ้นทั่วโลกนะครับอยู่ในนั้นมันมี0 1 2อาจารย์ให้0กับ1บนนะครับจะมีบอกด้วยว่า0กับ1บนนะครับ ก็ มันออก606ก็ได้แค่2ตัวนะครับออกเบิ้ลไม่แตกนะครับ ข้างล่าง94ก็ได้2ตัวบน2ตัวล่างนะครับงวดที่แล้ว เอาละครับวันนี้ก็ ก่อนอื่นนะครับแจกสูตรก่อนเลยนะครับ แจกสูตรก่อนเลย ใครที่ชอบติดตามอาจารย์ก็ จดสูตรไว้นะครับจดสูตรไว้ใช้งาน จดสูตรไว้ใช้งาน เราจะเริ่ม คำนวณตั้งแต่07540นะครับ07540นะเราจะใช้หลักหน่วย หน่วยล่างบวกคงที่นะครับ9แล้วก็บวก1บวก1ตัวนะเดินหน้า1ตัวเดินหน้า1 9 0บวก9ได้9นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้นะครับแล้วก็บวก1นะครับบวก1เป็น10ก็ได้เลขวิ่งรูดนะครับ9กับ0 ประเดิมแรกก็ หลุดเลยนะครับ ออก6 6 4 6 4นะครับ3 6สูตรที่ดีต้องมีหลุดนะครับสูตรที่ดีต้องมีหลุดถูกทุกรอบมันจะ หลุดเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ เอาแบบสูตรหลุดมาก่อนนะครับแล้วดูว่ามันจะเดินกี่งวดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นงวดที่1นะ ต่อไปก็เอา664มาตั้งนะครับ ข้างล่าง36ใช้6บวก9นะครับ6บวก9เป็น15เอาแค่5นะครับหลักหน่วย บวก1นะครับเป็น6นะครับ ออก00540งวดที่2ถูกนะครับ ต่อไปนะครับเอา00540มาตั้ง ลงท้ายด้วย0ตัววิ่งก็จะได้90นะครับ เอา0ไปบวก9ได้9นะครับ แล้วก็บวก1เป็น10 005ออก150 11เป็นงวดที่3นะครับ ต่อไปเอา5150 11ใช้1นะครับบวก9คงที่ ได้0 0บวก1ได้1ออก402 54เป็นงวดที่4เอา402 54เอา4บวก9นะครับ ได้13เอา3บวก1เป็น4เดินหน้า19นั่นเองนะครับ402มาออก43184เป็นงวดที่5นะครับ เอา431 8 4 เอา 4 มาบวก 9 นะครับ ได้ 13เอา 4 บวก 9 นะครับ 4 บวก 9 ได้ 13 4 3 1 ออก 2 8 4 9 2 เป็นงวดที่ 6 2 8 4 9 2 เอา 2 บวก 9 ได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยนะครับ เดินหน้า 19 ก็เป็น 2 2 8 4 ออก 2 7 4 1 2 นะครับ เป็นงวดที่ 7 อาจารย์จะลองทำจนถึงวันนี้นะครับ จะทำถึงวันที่ออกวันนี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ นะ เอา ตัดไปนะครับ ตัดไป วันนี้แล้วกันนะครับ ตัดไปวันนี้แล้วกัน 7 6 4 อันนี้ตัดนะครับ ตัดแค่นี้ก่อน มันจะยาวไป 7 6 4 2 7 เอา 7 นะครับ 7 บวก 9 เท่ากับ 6 บวก 1 เดินหน้า 19 คือ 7 นะ เดี๋ยวเรามาทำเลขฐาน 3 กัน แล้วเดี๋ยวมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับ 6 6 ฐาน 3 นะครับ ฐาน 3 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวก 3 ได้ 2 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 3 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 11 1 บวก 3 ได้ 4 ทีนี้ นานทีปีหนนะครับ บางรอบมันจะออก เลขที่อยู่ตรงนี้อีกประมาณ 2 ตัว เผื่อไว้นะครับ ถ้าไม่ใช่เลข 66 นะ ถ้าไม่ใช่เลขเบิ้ล 66 นะครับ 66 คือตัวเบิ้ลตัวมันเองนะฮะ 6677 นะ เรานับต่อเลยนะครับ 4 บวก 3 เป็น 7 นะครับ เป็นเลขเขาเรียกอะไรนะ เป็นเลขพี่น้อง นะครับ อันนี้คือนอกสูตรนะครับ 7 บวก 7 บวก 3 เป็น 0 ก็เรียก 60 นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เลข 3 ตัวนี้ 10 รอบจะออกประมาณ 2 รอบ คือไม่ค่อยออกนั่นเอง ส่วนใหญ่จะออกในนี้นะครับ ในแถวธรรมดานี่นะครับ นะ ต่อไป ฐาน3 7นะครับ7บวก3เป็น10 0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3ได้12 2บวก3ได้5ใครจะกัน3ตัวนี้ก็ได้นะครับ77แล้วก็78นะแล้วก็78นะครับอีก3ตัว7 8 8บวก3 7 1นะอยู่ตรงนี้มี3ตัว แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยออกนะครับมันจะออกตามล็อกปกติเพราะฉะนั้น สองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับเป็นไปได้มากที่สุด 95% นะครับที่จะออก2แถวนี้1ตัว1ชุด ทีนี้อาจารย์ เคยบอกว่าเลขไหลของเรามันจะไหลอยู่3ตัวนะครับ ไหลอยู่3ตัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวย้อนให้ดูนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เขียนให้ใหม่แล้วกัน เลขไหล3ตัวมี4มี9มี0นะครับ ไล่ดูง่ายๆนะครับเอาง่ายๆเลยนะ ตั้งแต่075นะฮะ อันนี้ก็เข้านะครับ0กับ4มา4นะครับมา0มา0มา0กับ4มา4มา4กับ9นะครับไล่แบบนี้เลยนะครับไปเรื่อยๆล่าสุดนะครับ764ก็มา4เห็นไหมฮะ อาจารย์เคยสรุปไว้นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยคือเลขไหลนะครับนะ เลขไหลเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจุดจอนิดนึง วันนั้นที่ให้ก็คือนะครับมันออก764นะครับมาตัวนี้ นะ0ที่ชอบไม่มานะ เพราะฉะนั้น เขียนต่อได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อได้เลยตรงนี้เป็น7 6 4 2 7มา4นะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา0 4 9วันนี้มาตัดตัวที่อยู่ใน2แถวนี้นะครับ ตัดเพื่ออะไรเพื่อหาเน้นนะครับตัดเพื่อหาเน้น ตัดเพื่อหาเน้น เอา049มาตัด ย้ำว่า049เนี่ยมาได้ทั้งบนและล่างนะครับสมมุติว่า มาล่างมาบนอยู่ในนี้นะครับ เราก็ mark สีเลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดตาลายนะครับ mark ที่มี4มี9มี0นะ ตัวแรกคือ64นะครับ0หลุดไปก็มีโอกาสออกน้อยนะครับ แล้วก็มาเลยครับมา69นะ แถวบนมี69มี64นะครับแถวล่างมี70 79นะ74ก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้ามีบุญมีวาสนาร่วมกันนะครับใครที่ดูไลฟ์สดอาจารย์ ก็ขอให้ปังๆนะครับ ขอให้ปังๆ เลขไฟเขียวก็จะมี69นะครับมี64มี79 74นะครับมี69 64 70 79นะครับ เราไม่รู้มาบนหรือล่างนะครับ เราไม่รู้มาบนหรือล่าง แต่กระซิบนิดนึง นะ4ชุดนี้ อาจารย์จะบอกว่าบนหรือล่างนะครับ นะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ มี4ชุดด้วยกันที่เด่นๆสุดนะครับนะ ทีนี้หลักร้อยหลักร้อยถ้าใครชอบนะสมมุติว่า4ตัวเนี้ยนะครับ4ตัวเนี้ยมันออก3ตัวบน นะ อาจารย์ก็จะแนะนำหลักร้อยตามนี้นะครับ นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สำหรับห้องฟรีนะครับที่อาจารย์ดึงเข้าไปใครที่ ถามหานะครับโปรปราบหรือ ขอหวยขออะไรขอสูตรอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้เข้ามาที่ดูไลฟ์สดของอาจารย์นะครับ ง่ายมาก เดี๋ยวอาจารย์ดึงข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับหลักร้อย หลักร้อยหลักร้อยอ่ะ หลักร้อยเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนตัวสีแดงๆไว้นะไปเติมกันเอาเองนะกลับแค่10หน่วยเนาะ หลักร้อยนะครับ นะ4 5 6 7หลักร้อยของวันนี้นะครับ นะ เอามาเสียบข้างหน้าได้เลยครับแล้วก็กลับ 6996 6446 7007 7997 แบบนี้นะครับเข้าใจนะครับ นะ ในภาวะแบบนี้ก็ช่วยกันสุดฤทธิ์แหละครับเพราะว่าการค้าการขายก็ค่อนข้างจะฝืดเคือง อันนี้ก็ ทีนี้มาดู จะชัดขึ้นแล้วนะครับจะชัดขึ้นแล้ว ไหนใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับ พิมพ์ว่าครั้งแรกให้หน่อยครับอาจารย์จะดูว่ามีคนใหม่เข้ามาดูไหมนะครับ เดี๋ยวจะได้ลงพิกัดบนให้นะครับ พิกัดบนคือออกบนอย่างเดียวนะครับไม่มีล่างผสม หลายๆครั้งหลายๆคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับแล้วก็ได้โชคได้ลาภจากช่องของอาจารย์ไป นะครับ อ้าวให้ชื่นใจนิดนึงนะครับใครได้2รอบติดแล้วครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วได้2รอบติดแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่รอบ293 239นะครับแล้วรอบที่แล้ว6446ในวงกลมให้นะครับ นะ แสดงว่าไม่มีคนใหม่เข้ามาดูเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ต่อไปจะให้พิกัดบนนะครับ พิกัดบน วันนี้วันที่2 6 7เรามาทำฐาน3นะครับ ทำฐาน3 1 2 3 4 5 6 7บวก3ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3ได้12 2บวก3ได้5อาจารย์จะตัดแค่6ตัวเนาะอาจจะออกตัวที่7ที่8ที่9ก็ไม่เป็นไร ขอให้มันอยู่ใน3ตัวนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9นะครับ9บวก3ได้12 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก3ได้11 1บวก3 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7ถูกไหม9บวก3ได้12 2บวก3ได้5 5บวก3 5บวก3ได้8 8บวก3ได้11 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7นะครับ ใครที่มีล็อกสำเร็จใช้ล็อกสำเร็จนะครับใครที่ มีสูตร สะสมมาจากช่องไหนก็ลองเอามาตัดดูนะครับ นะ ตัด6นะครับตัด6ตัด6ตัวก็จะประมาณนี้ทีนี้อาจารย์เคยบอกไว้ว่า3ตัวที่เลยไปตรงนี้นะครับ หมายถึงถ้าเราตัด9ตัวเนี่ยโอกาสพลาดน้อยมาก 99.99% อย่างเช่นตัวที่หายไปของ75เนี่ยเราก็บวกต่อไปเลยนะครับอันนี้ทำให้เต็มสูบแล้วกันนะ5บวก3ได้8ก็คือตรงนี้เป็น78นะครับ8บวก3ได้11ก็คือ71นะ1บวก3ได้74นี่ครับตัว3ตัวที่ ถ้าออกมานี่ก็เรียกว่าฟุกเลยนะตัวนี้ ส่วน19นะครับ9บวก3ได้12ก็คือ12นะครับตรงนี้จะเป็น12 2บวก3 2บวก3ได้เป็น15 5บวก3ได้18เห็นนะฮะ ตัวที่หายไปคือตัวเบิ้ลนะครับตัวเบิ้ลส่วนตัวนี้ก็จะเป็น7บวก3ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3ได้9 6เนี่ย คือถ้าเราใช้ล็อกปกติเขาจะตัดแค่9ตัวโอกาสที่จะหลุดน้อยมากตัวที่หลุดคือตัวเบิ้ลมันนะครับตัว99 11 77แบบนี้นะครับ นะก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะออกในล็อกปกตินะครับล็อกปกติ ทีนี้ในเมื่อเราตัด9ตัวแบบนี้เราก็มีตัว ช่วยนะครับเอาตัวไหลมา เหมือนเดิมนะครับเอาตัวไหลมา ไหลมาตัด เอาที่มี4มี0มี9นะครับ0 9 4 4 0 9มันจะมีแถวละ3ตัวนะครับมีแถวละ3ตัว ยกเว้นแถว9นะครับแถว9ก็จะมีเยอะเลย เพราะมันชนเลขไหลนะครับ นะ อันนี้คือพิกัดบนนะครับ มาอย่างน้อย1ตัว ถ้ารอบนี้ตามสูตรแล้วจะเป็นรอบที่17นะครับ รอบที่17รอบที่17นะครับยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด สองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งวันนี้รู้เรื่องกันนะครับอันนี้บน ทีนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอาจารย์บอกว่าร้อยมีอะไร4 5 6 7 9นะลองดูนะ แล้วแต่ความสามารถแล้วก็บุญวาสนาใครนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอะไรนะครับ อันนี้คือหลักร้อย ลองเอาไปเสียบดูในตัวแดงๆเนี่ยนะครับ ตัวไหนสีแดงเสียบให้หมดนะ วันนี้ก็ หมุนให้ชัดๆแล้วแคปไว้เลยนะครับ สองทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับ สองทุ่มครึ่ง รู้เรื่อง นะครับ แคปไว้เลยครับแคปไว้เลย วันนี้ระวังเลขเบิ้ลหามนะครับพี่น้อง3ตัวนะ2ตัวไม่ใช่ไม่ได้ออกเบิ้ล ถ้า3ตัวระวังเบิ้ลหาม เบิ้ลหามคืออะไรคือเลข2ตัวใน110หน่วยมีเลข2ตัวเหมือนกัน2ตัว มีเลขเหมือนกัน2ตัวไม่รู้10หรือหน่วยหรือ หลักร้อยมันจะเหมือนกันอยู่2ตัวนะวันนี้โอกาสเป็นไปได้ 90% นะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้หายจนใครที่ดูไลฟ์สดของอาจารย์ทุกวันขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นะครับเดินทางขอให้สวัสดิภาพ ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็หลุดพ้นจากพิษภัยทางเศรษฐกิจนะครับ ขอให้เข้ามาติดตามใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์ไว้ที่เฟซตัวเองไว้ที่ TikTok ตัวเองอะไรก็ได้นะครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งอาจารย์ไลฟ์สดปุ๊บมันก็จะเด้งที่มือถือของท่านนะครับ นะอาจารย์ก็จะ ขอยุติไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับสูตรนี้พิกัดบนเข้ารอบที่17แล้วนะครับนะใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ นับว่าเป็น โอกาสอันดีนะครับโอกาสอันดีนะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำปกแล้วก็ขึ้นไว้อย่างนี้2 ทุ่มวันนี้นะครับ2 ทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับ จำไว้เลยนะครับเลขไหลคือ409ไม่มาบนก็มาล่าง1ตัวนะครับทุกรอบ นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอยุติไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ